เราเคยเจอกัน
แล้ว เค บี โอ เนี่ยปุ๊บแล้วก็สู่กระบวนการนะว่าคือ
จะเป็นอ้อยอ้อยเขาเรียกสายน้ำผึ้งครับ เป็นตระกูลพันธุ์สีดำๆพวกนี้ครับอ้อยแกงอ้อยชนะอ้อยชนะ
นี่เรากินกินนะ แล้วตอนนี้คือเขาเปลี่ยนมาเป็นอ้อย
อ๋ออ้อยนั้นหมดครับ
อ๋อ
อ้อยอ้อยอันนี้ของเราจะหวานกว่านิดนึง ครับ
เพราะว่าไม่ได้ใส่แล้ว
กาแฟอร่อยเลยพี่ใช่ป่ะ
สุดยอดอ่ะ
โอ้โหนุ่มเลย
เป็นฟองเนี่ยเหรอ
อ้อยนี่มาจากทางเหนือค่ะ เป็นอ้อยต้นสีดำแต่ว่าพอมาปลูกบ้านเรา
อ้อยครับเนี่ย
ได้เพราะว่ามันมีขั้นตอนเยอะ เอ่อเวลาเราทำน้ำ กากหมูเอาไปทำปุ๋ยคลุมต้นอ้อย
ยังครับ
ปีสามห้าเนี่ยผมทำ
ผมผมก็ทำโซเชียลบริษัท
มอเตอร์ไฟอยู่
ทันมาแล้ว
โอ้เสียงดีด้วยนะ
ไอตัวเดิมมันตัวไหน
ตัวเดิม
เดิมแล้วเป็นตัวนี้ตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้ค่ะ
ซื้อนะ
ทั้งกระป๋องทั้งฝา
เนี่ยทั้งฝา
ไม่รวมสติ๊กเกอร์
ไม่รวมแต่ฝามาแต่เนาะเครื่องตัวอัดฝาที่มีอยู่แล้ว
จะมาปรับปรุงให้แล้วก็ให้น้องเข้าไปสอบ คือมันติด
โควิดอ่ะ อาจจะช่วยได้ก็ได้นะ
ว่ามันมีส่วนนะ ต้นสดๆแล้วก็ตากเลยร้อยเปอร์เซ็นต์กำลังทำ
โควิดต้องอยู่กับเราอีกนาน
ปุ๊บเราเป็นกระปุกแบบนี้นะแต่พอเข้า เค บี โอ แล้วเนี่ยเราเอาตัวนี้ไปซึ่งสามารถเป็นแบรนด์ที่สามารถใช้ได้เลยและเป็นที่เราเกิดที่บอกว่าให้มันพกพาได้สะดวกแล้วมันแบบฉีดปุ๊บทิ้งเลยพับทิ้งเลยไม่ต้องมี
ซื้อสดลงอ่ะ
ซื้อสดโลละเจ็ดสิบ
โอ้โหตอนนี้อัตใบไปนั่นน่ะ นี่อันนี้เราทำมา
อันนี้ที่ทำเนี่ยค่ะ
เป็นเป็นอะไร
เป็นผงเป็นผง
เป็นแบบซอง
เป็นซอง
ลิตัส
ใช่
นี่ว่าเป็นแคปซูลไหม
ไม่ใช่ค่ะเป็นผงค่ะหัวหน้า
อ๋อเป็นผง
ใช่ค่ะน้ำร้อนค่ะน้ำต้มแล้ว
เข้มข้นเลย
เอาไว้เพื่อที่จะให้เขามีแต่ละบ้าน
นี่เหลือมากเลยอุ้ยแล้วขนาดนี้พี่ปุ๋ม มีต้นแค่นี้นะ
เคี้ยวแล้วมันได้เลยเว้ยเนี่ยมันมีพิษมันมันมันกินมากไม่ดีนะมันมีผลกับร่างกายตัวเราเองเนี่ยเหมือนกินแค่เวลาเรามีไข้มีอาการเจ็บคอ
เริ่มมีไข้กิน
ใช่